เอาอีกแล้ว Michael Saylor Bitcoin Maximalist จริง ๆ เลย สวัสดีครับ นี่คือรายการ Cryptonews Thailand แล้วผมต้องเป็นผู้ดำเนินการอีกเช่นเคยนะ ผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้นะครับผมเราก็มี Maximalist ของ Bitcoin เนี่ยอัดเข้าไปเต็มๆอีกแล้วนะครับผมคืออาจจะว่าไปนะครับผมไม่เคยเห็น Michael Saylor เนี่ยขายเลย Bitcoin เนี่ยเขาซื้ออย่างเดียวเลยนะผมทำไมเขาถึงต้องซื้อเรามาดูข่าวกันดีกว่าพาดหัวข่าวนะครับผม Michael Saylor ผู้ก่อตั้ง MicroStrategy ได้เพิ่ม Bitcoin มูลค่า 4.6 พันล้านเหรียญเพื่อสำรองอ้าวแล้วเขาจะสำรองไปทำไมนะครับผมไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ว่าผู้ก่อตั้งบริษัทซอฟต์แวร์นี้นะครับผมก็ได้ซื้อ Bitcoin ตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะซึ่ง Michael Saylor ผู้ก่อตั้งและก็ประธานบริหารของ MicroStrategy นะผมประกาศเมื่อเช้าวันจันทร์ว่าบริษัทซอฟต์แวร์นี้ที่เป็นของเขาเนี่ยเพิ่งซื้อ Bitcoin ไปจำนวน 51,780 เหรียญมูลค่า 4.6 พันล้านเหรียญเลยทำให้ Bitcoin ทั้งหมดของบริษัทที่ถือครองเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่า 30,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียว ผู้ก่อตั้งของ MicroStrategy นะผมก็ได้เพิ่มถือครอง Bitcoin และตามโพสต์ใน X ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนะครับ โดยอดีต CEO ของ MicroStrategy บริษัทถือครอง Bitcoin จำนวน 331,200 เหรียญและซื้อมาในราคา 16.5 พันล้านเหรียญหรือคิดเป็นประมาณ 49,874 ต่อโทเค็นนั่นเองนะฮะ และภายใต้การนำของเซเลอร์เนี่ยบริษัทก็ได้เริ่มซื้อบิตคอยน์จำนวนมากในปี 2020 และความสำเร็จในปัจจุบันของเหรียญตัวนี้นะครับผมทำให้บริษัทซอฟต์แวร์ที่นำโดยฮ่งหลีทำผลงานได้ดีกว่า S&P 500 ซะด้วยซ้ำไปและตามข้อมูลที่รวบรวมจาก Bloomberg นะครับระบุว่าตอนนี้ MicroStrategy มี Bitcoin มากกว่าเงินสดทั้งหมดที่ Nike และก็ Johnson Johnson ถือครองเสียอีก ไม่นานหลังจากที่การประกาศของเซเลอร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาบุคคลที่มีชื่อเสียงในอินเทอร์เน็ตอย่าง Andrew Tate ก็ได้ให้คำมั่นว่าจะซื้อ Bitcoin จำนวนมูลค่า 1 ล้านดอลลาร์ทุกครั้งที่ MicroStrategy ซื้อ Bitcoin และแทสได้กล่าวใน X นะครับผมบอกว่าผมเนี่ยรวยไม่เท่าเขาที่เขาซื้อหรอก แต่ว่าตอนนี้ผมมี Bitcoin อยู่หลายร้อยเหรียญเลย ซึ่งมันมากกว่าที่ผมต้องการอย่างมาก แต่สิ่งที่ผมลั่นออกไปทุกครั้งที่เขาซื้อ ผมก็จะต้องซื้อ Bitcoin ตามเขาอีก 1 ล้านเหรียญสหรัฐนั่นเองนะฮะ ก็ประมาณว่าแบบเขาซื้อกูก็ต้องซื้อแล้ววะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้ว Michael Saylor นะผมก็ได้ทำนายว่า Bitcoin เนี่ยจะพุ่งขึ้นเป็นอย่างมาก โดยข่าวการซื้อของ Bitcoin ล่าสุดของ MicroStrategy นะครับผมก็ได้เกิดขึ้นในขณะที่มูลค่าเนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ ตอนนี้ก็ทะลุ 93,000 ไปแล้วนะครับผมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาใช่ไหมแล้วสัปดาห์ที่แล้วเซเลอร์ก็ได้ปรากฏตัวบน CNBC นะผมโดยทำนายว่า Bitcoin เนี่ยจะมีมูลค่าทะลุ 100,000 ดอลลาร์ในปี 2025 เลยนะผมก็หลายๆคนก็คาดการไว้อย่างนั้นเหมือนกันนะครับผมแล้วเขาก็ได้พูดถึงว่า ผมเนี่ยวางแผนไว้ที่จะจัดงานปาร์ตี้ 100,000 ดอลลาร์ และเซเลอร์ก็ได้บอก CNBC ไว้นะผมว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นวันส่งท้ายปีเก่าที่บ้านของผม ดังนั้นแล้วเนี่ยผมคงจะแปลกใจถ้าเราเนี่ยไม่มีเงินถึง 100,000 ดอลลาร์ในเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมนั่นเองอ๋อ นี่ก็ว่าแบบเอ้ย 100,000 ดอลลาร์ในนู่นเลยหรือเปล่าวะเดือนธันวาปุ๊บแสนปั๊บเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็อีกนิดนึงอ่ะมันจะถึงแล้วอ่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับผม Michael Saylor เนี่ยก็ซื้อแล้วก็ซื้ออีกไม่ขายนะเขาประมาณว่าแบบซื้อเป็นกองทุนสำรองอ่ะนั่นเองนะครับผมก็เหมือนกับว่าเอ้ยอันเนี้ยมันคือทรัพย์สินของบริษัทนะทำให้รวยขึ้นรวยขึ้นแล้วก็ทำให้หุ้นเนี่ยโตขึ้นได้อีกนะครับผมเพราะว่าผลประกอบการคือเอาว่ากันง่ายๆเลยเนี่ยหนี้เนี่ยมันน้อยกว่าเจ้าตัวทรัพย์สินถูกป่ะถ้าหนี้น้อยกว่าทรัพย์สินน่ะมันทำให้บริษัทเนี่ยมันมี cash flow เยอะขึ้นดีขึ้นแล้วคนเนี่ยก็ต่างจะเข้ามาซื้อหุ้นเพราะว่าบริษัทเนี่ยมันสามารถอยู่ได้เรื่อยๆนั่นเองนะผมมันก็จะเป็นกลไกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่ามันมีทุนสำรองที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงของบริษัทนะครับผมทำให้บริษัทเนี่ยมันสามารถเติบโตขึ้นได้ง่ายด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของ Michael Saylor เนี่ยที่คิดไว้ก่อนแล้วว่าถ้าซื้อ Bitcoin ให้กับบริษัทเนี่ยทำให้บริษัทเนี่ยมันจะโตขึ้นก็สังเกตดูนะครับผมว่าหุ้นของ MicroStrategy เนี่ยโตขึ้นเป็นอย่างมากเลยนะผมแซงหน้า S&P 500 ด้วยซ้ำไปคือแบบ จริงๆเลยนะโอเคก็ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม